ครับ สวัสดีนะครับพี่ๆสวัสดียามแลงนะครับเนาะ กับกับประมาณนี้ครับเนาะตัดหญ้าตัดหยังหญ้ามันหกครับมัน ฝนกับว่าได้ตกกับปกติมัน มันหนาฝนนะครับมันเลยยาวเร็วอะเนาะปกติมันก็อาทิตย์หนึ่งตัดเทื่อนึง ประมาณครึ่งเดือนตัดเทื่อเทื่อนึงนะครับครั้งหนึ่งอะเนาะตัดให้ผู้เฒ่า ตัดให้ผู้เฒ่าตัดของผมพร้อมเออประมาณนั้นของผมก็ ผมตัดเฉพาะทางยางครับเพราะว่า <laughs> เซอร์ไพรส์เมื่อไหร่เมื่อก่อน พ่อลูกงูเหลือมครับประมาณสองสามตัวโอ้ยผมเลยตัดให้มันเป็นเพราะเป็นเป็นช่องทางยางอะครับเนาะยางมาหาบ้านแม่ผมยามผมมากินข้าวกินหยังยามผมมาหาลูกผมประมาณนี้ ของแม่ผมมันมันโอ้รู้สึกว่าจะ <laughs> มันมมันแล้วนี่มันเป็นดงพญาไฟเลยครับเนาะพี่ๆแล้วก็ มันปลูกพวก มะกอกเนี่ยครับมะกอกน้อยๆอย่างเงี้ยครับต้นน้อยๆมันพันอย่างผมก็บ่รู้อะเนาะ มันมันพันอย่างเต็มต้นอยู่เด้ เนี่ย ต้นเนี่ยครับเพิ่นปลูกน่าจะสักเดือนมาผมไม่แน่ใจเลยมันก็เป็นหมากผมไม่ได้สังเกตนะครับ ไอ ตอนที่พี่สาวผมมาน่ะ แม่ผมเพิ่นได้เอาเพิ่นได้ เด็ดไปไปตำครับอ่อนนี่ดีครับอ่อนนี่ดีเนาะอ่อนนะครับ ต้นประมาณ เอ๊ะเขียงอิ๋วผมนี่มั้งเป็นหมากเหรอเอ้ยนี่ต้นประมาณเนี่ยครับต้นบ่สูงอ่ะเนาะ ก็ผมรู้ว่าเป็นพันธุ์อย่างอ่ะนะประมาณเนี่ยครับต้นประมาณซ้ำเนี่ย มันก็ถือว่าดกอยู่ ถึงสองเดือนครับผมไม่แน่ใจครับแต่ที่แน่ๆผมเป็นคนต่อยอันนี้มาให้แม่ผมอะครับต่อ ต่อท่อน้ำอะเนาะแม่เราหด เราก็ไม่ได้ปลูกหลายดอก ผมกับญาติเราเมื่อยนะเห็นเรากันแบบ ผู้เฒ่าอะเนาะเพิ่นก็หิวใส่พวกกระคุอะครับกระคุภาษากลางเขาเอิ้นกระแป้งอะครับกระแป้งอะเนาะหิวเอานะผู้เฒ่ากับกระแป้งกระคุพลาสติกอะครับเนาะแล้วผมเห็นเราหิวอะนะ ผมก็นางเบิ่งโอ้ยเจ้าบ่เมื่อยแต่แม่เนาะเอา มึงก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งว่าว่าซั่นอ้าวย้อนสอนย้อนสอนคุณแม่ย้อนสอนมึงเลยจัดให้ <laughs> ต่อต่อต่อทอมาให้เราอะเนาะ <coughs> อ่าก็ดังนั้น ยามเราบ่อยู่ยามเราไปตั้งอยู่ที่เออผมก็ค่อยได้มาหดให้เราอะครับบ่ต่อเออ ผมมามันสิย่องผม <laughs> ผมมาแต่เรามาเห็นตอนที่ผมต่อให้ผมเลยเข้าใจแล้วสิย่องผมอะนะย่องโอ้มันก็ฮู้จักความปานนี้ตัวนี่เนาะมันเห็นกูหิวกับกูมันฮู้จักต่อทอต่อหยังท่อท่อน้ำให้ <laughs> บ่แม่นครับเราบอก มึงเอาท่อห้างได้ไสมา <laughs> เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดดีๆผมไปเก็บไอ้พวกไอ้ มันเป็น สายเก่าครับสายสายหดน้ำเก่าอะครับมันเป็น ของเก่าอะครับบ่แม่นของใหม่เนาะอยู่บ้านหน้าผมอะในหมู่บ้านอะบ้านบ้านน้องน้องสาวแม่ผม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไอ้ปลูกข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพดปลูกเพิ่นเฮ็ดไร่เนาะทีนี้เพิ่นไปเฮ็ดแล้วผมผมก็เลยไปผมก็เลยเห็นมันสายเก่าๆมันก็ใช้ได้อยู่นะ ก็เปิดก็ไหลจวดคือกันแล้วผมก็ต่อแต่ว่าเพิ่น <laughs> เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่คือแท้นี่เฮ็ด คือสร้างคือหยังเขาเนี่ยเฮ็ดกลืดกระดาษคือเจ้าของอยู่นะอ้าว คำชมก็บ่มีคือตำนี้อีกโอ้โห จะจ่องเลยครับผมเลย เดี๋ยวผมผมผมลองไปเปิดว่ามันแห้ง ประมาณใดอะเนาะแป๊บนึงแป๊บนึงปิดนี้ไปก่อน เดี๋ยว พี่พี่บางท่านอาจอาจจะสงสัย เอ้า บักอันนี้มันขึ้นเดี๋ยวลองเพียงเดียวนั่นมือนึงมันคือเห็นมันเฮ็ดคลิปไหลผมบอกไว้ก่อนเนาะพี่ๆเนาะผมไม่ได้เปิดสร้างรายได้แล้วผมก็บ่คิดว่าจะเปิดนะ ถ้าเป็นยุคผมนะ เออถ้าเป็นถ้าเป็นผมยังใช้ยุช่องนี้อยู่เนี่ยผมผมบ่เปิดนะครับเนาะมันบ่บ่บ่อิสระเสียอันนี้ก็ติดเหลืองติดแดงผมรำคาญนะเว้าซื่อซะแล้วก็ผมก็บ่ได้ ซีเรียสเรื่องพวกหมู่นี้ ก็เฮ็ดไว้เปิดช่องไว้เล่นๆนี่นะครับผู้ใดมาฟังเพลงก็มา แล้วก็ไว้ถ้าจมไว้ถ้าด่านะไอ้พวกสายสายสายกวนตีนในโลกโซเชียลประมาณนี้ครับเนาะพี่ๆเนาะ บ่แม่นผมเหนียวแตกครับน้ำน้ำบ่ได้เอาคาหินคุยดิมันเหนียวแตกหรือบ่แม่นนะครับประมาณนี้นี่อันนี้มันใหญ่บ่ต้องหดแต่เกี่ยวผมหดให้ให้เราอยู่ผมเปิดให้พี่เบิ่งน่าเห็นบ่ ชุติการเบิ่งไว้เบิ่งไว้นี่ ได้แฟน ได้ได้ได้แฟนชาวเกษตรกรมันสิเป็นจังซี่เออบ่ต้องซื้อผักซื้อหญ้ากินเข้าใจบ่ เออ มันมีหยังแล่นเขาแต่ห่างแต่ห่างเออ เออมันบ่ใช่เลยชุติการอยู่กับผมนี่มันต้องพุ่นเด้ต้องรู้จักหากิน หาซ่อนกุ้งงุ้มบักหอยฮู้ว่าเฮ็ดถ้าเฮ็ดบ่ได้บ่ต้องมาคบกับผมโอเคบ่ได้ยายให้เออยายศูนย์ยายศูนย์ ข่อยบ่มักไอ้ลูกคุณหนูอ่ะข่อยบอกไว้ก่อนเจ้าสิหน้าตาดีสมัยข่อยก็บ่ได้สนใจข่อยบอกไว้ก่อนเด้อเออลูกข่อยก็สองคนแล้ว ผมอยู่แบบเบิดๆเออ ไปแล้วครับหยอกเล่นไปละไปแล้ว หยอกเล่นที่ชูรออยู่ครับรออยู่ครับรออยู่ รออยู่เด้อข่อยถูยันถ่าเจ้าโดดแล้วนี่โอเคไปละ